แรงดีครับอาศัยเยี่ยวเทวดาก็ขึ้น
เทวดาเยี่ยวรถให้
ครับ
นะครับโตดีนะ ปรากฏว่าดูจากคลิปนี้แล้วมาดูที่ความหนาเป็นยังไงลองดู
มาดูความหนาครับ
โอ้ หนาบึกเลย
อันนี้คือสูงจากพื้นประมาณสัก1.50 เมตร
หนาดีนะครับ กลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้มีผู้สนใจไผ่ครับ มาดูไผ่จาวาแบ็กปรากฏว่าเคยซื้อไปแล้วเนาะ
ครับ
เอาแนะนำหน่อย
ดอนครับ
ชื่อดอนนะ
ครับ
ดอนอยู่ที่ไหนล่ะเนาะ
ไซโยกและขอนแก่นครับ
โอ้มีสองที่เลย
ครับ
แต่บ้านเดียวกันนะไม่ใช่สองเมียนะ
บ้านเดียวกันครับ ไม่ใช่สองเมียครับ
<laughs> เอาระวังโดนหัว โอ้โห อย่างนี้ครับโตดีไหมที่ไปไซโยกแล้วขอนแก่น
แพงดีครับอาศัยเยี่ยวเทวดาก็ขึ้น
เทวดาเยี่ยวรถให้
ครับ
นะครับโตดีนะ ปรากฏว่าดูจากคลิปนี้แล้วมาดูที่ความหนาเป็นยังไงลองดู
มาดูความหนาครับ
โอ้ หนาบึกเลย
อันนี้คือสูงจากพื้นประมาณสัก1.50 เมตร
หนาดีนะครับ
โอ้โห
ถือว่าหนานะ
อันนี้คือลำแก่ที่แบบแก่แล้ว
ลองตัดเท่าที่ตัดไปได้ครับ เท่าที่ตัดไปได้
เราเคยเห็นในคลิปของอินโดเราก็อยากจะรู้ว่า
แตก ต้องมายันนี่เลยมั้งนี่ นั่นแหละนั่นแหละมันแตก
อ๋อมันแตกอ๋อมันผมรู้แล้วที่มันแตกเพราะว่าปลายมันฉีกแล้วมันดึง
ใช่ใช่ใช่ เอาเท่าที่เราเอาไปได้ นั่นแหละนั่นแหละ คือลำมันแตกมันแห้ง
จริงๆที่เขาใช้ลำแก่นะที่แบบยังไม่แห้งอ่ะมันก็จะ
ที่ยังไม่มีตำหนินะ หรือจะเอาลำอื่นไปก็ได้นะ
ครับเดี๋ยวลองดู
หรือจะเอาแค่ว่าตัวอย่างไป โหแต่ก็หนานะแล้วมีลายตัวนี้มีลาย หนาบึกเลย
เดี๋ยวเอาขนาดแบบว่า
เอาลองไปดู จะได้ไหมลองดูเนอะอย่าให้แตกเด้อ
อันนี้เหมือน ลุงตัดปลายไปแล้วก็มันมีลายอ่ะ
ก็มีสิครับมันมีลายอยู่แล้วครับ ตัวนี้คือตัวอีกตัวหนึ่งเวลาเราแห้งแล้วลายเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นตัวนี้ด้วย ลงไปหน่อยเดียวแล้วก็ไปข้างหลังนั่นเราก็ฟังมาจาก คนที่เขา
ระวังนะ
ระวังโดนหัวนะ หัว ดูหนาบึกเลย
อ๋อ
หนาครับหนากอนี้ปีนี้42เนาะ เอาได้ไหมล่ะ อุ้ย ลูกมะพร้าว ไหวไหม ไหวที่นะอายุแค่20เอง ฮะ
โอ้โห
โดนหัวไหมไม่โดนนะ ลองดูสิ
เอาไม่เอาลงมา
ก็เดี๋ยวสิ
ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะเราออกได้เลยครับ บางทีลุงก็ไม่ได้เอาออกเรามัน ทีนี้เอาออกได้เลย สวยเลยโดนหัวไหมไม่โดน เดี๋ยวหัวแตกเลย
โอ้ยาวนะเนี่ย
ยาวครับโอ้ดีนะไม่มันก็อยู่ตำแหน่งเดิมเมื่อกี้เสร็จเลย
โอ้ยาวยาวแบบ
ดี ยาวมากครับตัวนี้น่าจะประมาณ
โอ้ถ้าใช้งาน10 เมตรได้เลยเนี่ย
ใช่ใช่ใช่กำลังมองว่า10 เมตรได้สบายตัดออกก็ได้ครับจะได้เดินได้
โอ้โหอันนี้ก็
โอ้วันนี้มีไม่ต้องรับจ้างนะมาสางให้เสร็จ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไม้แก่
ไม้แก่แล้วเรามาให้มันเอง
พอดีใช้เลยใช่ครับ
ใช่ใช่มีลายอันนี้มีลายครับ
ใช่เนี่ยลาย
ตัดไปครับแล้วเดี๋ยวไปแบ่งเป็น2 ลำอะไรก็ว่ากันไป
จะไปโชว์ให้ลูกค้าดูข้างหน้าด้วย
เป็นแบ่งเป็น2 ลำ ถ้ามีฝีมือนะลุงเคยคิดอยากจะเอาไปส่งเขาแต่เราก็แหม่เว้ย ก็ใช้ได้แหละตัวนี้เขากำลังเร่งอยู่
โอ้ ก็เหมือนกับที่เราเห็นในคลิปอินโดเลย
สุ
เนี่ยลายเล็กๆก็ลายออก
ลายครับเล็กๆก็มีลาย นะเดี๋ยวดูลายเล็กๆนิดเห็นไหม แม้แต่นิดเดียวก็มีลายครับเห็นไหม
นี่ครับลาย
ไหนล่ะเนาะอ๋อนี่เห็นไหมครับสวยเลย
นี่
อ้าว10 เมตรครับนี่
โอ้
ยาว10 เมตรเลยครับ
โหใช้งานได้คือแบบ
ต้องสามท่อนไหม
3ครับ
เอาตัดเลย ไม่งั้นมันคุณจะเอาไปไม่ได้
คือถ้า สายเฟอร์นิเจอร์นี่คือแบบ
ยิ้มเลยนะ
ครับ
แล้วรูลำมันตรงเป๊ะ เอาแบกไปก่อนก็ได้หรือจะไปตัดข้างหน้าบ้าน
ไป
นี่แสดงว่าเป็นเขาตัดขังข้อ เขาเรียกว่าตัดขังข้อพอถึงใกล้ๆก็ฟุตเลยครับต้องแรงๆ ไม่งั้นมันจะ
ฉีก
ฉีก นั่นแหละเราเจอเราจำมาจากมิสเตอร์ที่เขาฝ่ายตัดลำ
พนาย
พนาย
ผมเห็นลุงไปตอนที่เขาไปตัด ไม้
เราก็เรียนรู้
ก็ได้ทักษะดี
ก็จริงๆมันก็เป็นทักษะพื้นๆแต่ถ้าคนที่ไม่เคยทำบางทีไม่รู้นะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็เลื่อยยังไม่ใช่ขนาดว่าคมมากนะ
ใช้งานนานแล้วอ่ะ แต่ยี่ห้อนี้ดีนะครับลุงผมก็ใช้ยี่ห้อนี้แหละ
เหรอ
ครับ แต่ว่า
คือถ้าเกิดไอเดียนะ
ครับ
ถ้าเขามาตัดเองเราอยู่เฉยๆแต่ว่าต้องไซส์นี้สวยๆเลย
ครับ
60 บาทได้
สบายเลยผมว่าลูกค้าก็คงรับ
ถ้าจำนวนมากๆ50ก็ยังไหว
ได้ยังได้ผมว่ายังได้
ไอเดียเนาะไอเดียเพราะฉะนั้นเราก็ยังมองว่านี่แหละครับเราก็คิดอยู่แล้วครับว่าและดูเนี่ยมันดกมาก40
ครับเป็นไอเดีย สายเฟอร์นิเจอร์
กว่าลำอ่ะ
ก็ปีที่แล้วครับแค่ปีเดียวนะปีที่แล้วที่ผมมาหาลุงกลมเนี่ย ตอนนั้นก็นับได้ก็30ไปปลาย
นี่ขึ้นมาอีกแล้ว
ก็ซื้อพันธุ์ไปอีกรอบหนึ่งก็โอ้โห
เรียกว่าเพื่อใครไปเยี่ยมชมอยู่ที่ไหนเนี่ยแปลงหรือยังไม่แปลงของคุณไม่มียังไม่มีมั้งตอนนี้
ยังไม่มีให้ดูครับ
ยังไม่มีนะ
กำลังเริ่มตั้งไข่
คาดว่าอีกกี่ปีถึงจะเปิดสวนได้นี่3 ปีเกินไหมลึก
3 ปี
เหรอ
ครับ
อยู่ตำแหน่งไหนเอาบอกเบอร์หน่อยไหมหรือยังไม่อยากบอกเบอร์
บอกเบอร์น่าจะมันยังไม่พร้อมครับแต่ว่าตำแหน่งก็คืออยู่ที่ท้องที่อำเภอ
อันนี้ก็เปิดตัวได้ใช่ไหมคนนี้
เปิดตัวได้ครับ
เปิดตัวได้นะ คนเดียวกันนะ
คนเดียวกันครับ
ก็แบกทั้งคู่ <laughs> สามลายมีลายพระนาย นี่ดูลายพระนายนะครับเป็นไม้ตะพดตีหัวคน
อันนี้เป็นเง่าก็
<laughs> ไม้ตะพด
ค่อนข้างหนา
หนาบึก
น้ำหนักดีเลยแหละไม้ตะพดเหมาะมาก
ไม้แล้วก็มีตัวนี้ฝีมือก็ตัดเองเลยคุณดอน
อันนี้ก็เป็น
มาลีดำมาลีมีลายเห็นไหม
ดำมาเลย ครับ
สวยแล้วก็ตัดเองเลยเนี่ย
ลายตามตรงแล้วก็ลาย
ดูลายนี่
ที่เป็นจุดๆปะๆแบบนี้
จุดปะเห็นไหมมันก็ทำเฟอร์นิเจอร์ถ้าจะสวยเลยแต่งดี
ถามว่า ความหนากลางลำก็
ก็ไม่ขี้เหร่นะ
นี่ครับ ไม่ขี้เหร่
แต่ไม่ถึงขนาดบางจ่อยนะ
แต่ก็ดีกว่าลาโก้ครับ
ดีกว่าแน่นอน
ยืนยันว่าดีกว่าลาโก้
แต่ตอนนี้เบอร์หนึ่งเลยที่มันน่าจะไปตลาดได้ก็คือไอ้ตัวนั่นแหละเนี่ยตัวในมือคุณนั่นแหละ
จาวาแบล็ก
จาวาแบล็กนี่เขาบอกว่าโตดีมากเขาไปปลูก2 กอโตดีมากๆ ครับลำสวย ลำสวยแล้วนี่มีลาย
ลำสวยลาย
3 ลายเลย ดำ ดำแล้วมีลาย
ครับ
อันนี้ดำแล้วก็มีลายด้วย ลุงก็จะพูดเอาแต่ได้นะ <laughs> เอาเยอะๆด้วย <laughs> หยอกไปนั่นแหละ
คือด้วยความที่ว่ามันไม้มันแห้งโดยธรรมชาติอ่ะ
หยอกไป
ความหนาแน่นมันก็จะแบบค่อนข้างที่จะลดลงอะนะ
อ๋อต้องมาให้แก่จัดแล้วมาแห้งเองดีกว่าใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดว่า ใช่ ถูกครับ
อ๋อ เอาเลยตัดไปขนาดไหนที่
อันนี้จะดูว่าถ้าเกิดแบบ ไม่คัดป้องมันเลยมันจะเป็น
ลึกเลย สวยเลยนี่ครับกำลังสวยเลยนะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ